กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาชั่วข้ามคืนคลิปนี้ยอดวิวทะลุล้านแล้วครับเมื่อมีคุณครูท่านหนึ่งที่จังหวัดพะเยาเรียกให้นักเรียนชายเนี่ยมาเรียงแถวกันเลยมางัดข้อแข่งกันไปดูคลิปครับ
คือผมไม่ได้กดไทย กดแล้วกดแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์และเป็นคลิปที่กำลังไวรัลมากเลยคุณเว้นไฟตอนนี้
โอ้โหนี่ดูสิคะ
นี่
คือพยายามจะงัดข้อกับคุณครูอ่ะ
ครับ
แล้วน้องก็เกร็งสุดตัวแล้วอ่ะแต่ดูครูตัวใหญ่เหลือเกิน
ครับ
เด็กสู้ไม่ไหวนะคะทีนี้พองัดไม่ไหวปั๊บเนี่ยเปลี่ยนคน
เปลี่ยนคนไม่พักเลยนะเรียงแถวกันเข้ามาเลยนี่เป็นครูสอนศิลปะและพละศึกษาโรงเรียนเทศบาล3จังหวัดพะเยานะครับใช้เวลาว่างช่วงพักเที่ยงชวนนักเรียนชายมาทดสอบพลังความแข็งแรงกันหน่อยสิมางัดข้อแข่งกันแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายคลิปเอาคลิปไปลงแอปพลิเคชัน
ค่ะ
TikTok แค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นครับยอดวิวนี่พุ่งทะลุล้านแล้ว เรียกเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลได้เป็นอย่างมากเลยนะครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนเทศบาล3จังหวัดพะเยาไปพบกับนายณัฐวุฒิยะนาหรือว่าครูแมน
ค่ะ
ครูแมนก็คือครูที่ปรากฏในคลิปนี่แหละ เล่าว่าชวนนักเรียนผู้ชายมางัดข้อแข่งกันมาจากการที่จังหวัดพะเยามีกีฬางัดข้อเป็นครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนและผู้คนที่สนใจเนี่ยมาฝึกเล่นกีฬางัดข้อกัน คุณครูแมนก็เลยตัดสินใจเอากีฬางัดข้อนี่แหละมาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ในโรงเรียนมาเล่นกันในช่วงพักเที่ยงเพราะการงัดข้อจริงๆมันมีเทคนิคของมันอยู่มันมีทักษะของมันอยู่และถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ นี่เขาช่วยกัน2คนเลยนะคะเนี่ยยังสู้แรงครูแมนยังไม่ไหวเลยอ่ะ
2 คนไม่ไหวบางที4คนก็มานี่
โอ้โห
เป็นที่สนใจมากนะครับเขาบอกว่าครูแมนบอกว่านักเรียนสนใจกันเยอะถึงขั้นเดี๋ยวจะจัดซื้อโต๊ะงัดข้อและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬางัดข้อมาให้เด็กๆได้เล่นกันครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นการงัดข้อ การว่างๆของเด็กนักเรียนนะครับ ก็เล่นสนุกสนานกันไประหว่างพักเที่ยงครับ อาจจะเป็นกีฬาที่ผลักดันให้นักเรียนไปสู่ทีมชาติได้นะครับ เพราะเป็นความชอบของเด็กลูกของลูกผู้ชายนะครับผมว่าเขาจะชอบกันนะครับ ก็ผมก็อยากจะผลักดันกีฬางัดข้อให้กับนักเรียนด้วยครับ
เด็กๆก็ดูชอบด้วยนะคะแล้วก็เป็นความตั้งใจของครูแมนมากเลยนะที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้มีเส้นทางการกีฬาไปสู่ระดับนานาชาติแบบนี้ค่ะ
ใช่ ครับแล้วมันทำให้เป็นการกระตุ้นเด็กๆให้ออกกำลังกายด้วยนะและเด็กแต่ละคนก็จะมีความอยากเอาชนะคุณครูไง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพยายามกันเต็มที่นี่ครูแมนก็งัดข้อกับเด็กโชว์ให้
ล่วงลงไปเลย
ทีมข่าวดูนะฮะ
ไอ้คนที่3รอบแล้วนะเนี่ย
ไม่มีใครเอาลงจริงๆคือขนาดดูชื่อ TikTok ที่ลงก่อน
ค่ะ
Big Man เนี่ย
ไม่น่าแหละ
จะเอาลงได้ยังไงนะครับเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีหลายคนนักเรียนหลายระดับชั้นนะครับพยายามแล้ว2คนก็แล้ว4 คนก็แล้วยังไม่มีใครสามารถเอาชนะครูแมนได้ยังไงเดี๋ยวรอดูกันให้เด็กๆไปฝึกฝนเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากท้าชิงครูแมนก็นี่ค่ะแอดไปเลย TikTok ไปชิงครูแมนได้นะคะ
<laughs> ครับ
เอาภาพนี้มาฝากกัน